สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ เต้น วอนอย่าผลักนักศึกษาให้เลือกฝ่าย เตรียมเปิดอกคุยบิ๊กต๊อกปมราชภัฏพรุ่งนี้ วันที่ 8 ธันวาคม 2558 นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำนปช.กล่าวว่าตนยังยืนยันว่าการติดตามตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันนั้นเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน แม้จะมีองค์กรซึ่งมีอำนาจที่เป็นทางการ แต่ก็ไม่ได้เป็นการตัดสินประชาชนในการทำงานแบบคู่ขนาน และที่ผ่านมาหน่วยงานต่างๆมีกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนตื่นตัวเรื่อง ต้านคอร์รัปชันโดยตลอดอยู่แล้ว การสกัดกั้นไม่ให้พวกตนหรือกลุ่มนักศึกษาเดินทางไปอุทยานราชภัฏโดยอ้างว่าเพื่อรอให้หน่วยงานตรวจสอบทำหน้าที่จึงขาดน้ำหนักในการอธิบาย เพราะแม้จะ ไปจนถึงก็ไม่ได้มีการทำลายกระบวนการตรวจสอบแต่อย่างใด นายณัฐวุฒิกล่าวอีกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากฝ่ายรัฐไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ ข้อเท็จจริงทั้งหลายทั้งสังคมรับรู้มาจากการทำงานของสื่อมวลชน และภาคประชาชนต่างๆหลายเรื่องสวนทางกับสิ่งที่ผู้เกี่ยวข้องเคยให้ข้อมูลไว้ เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้าก็กลายเป็นว่าข้อมูลของรัฐขาดความน่าเชื่อถือ ส่วนการจัดการกับความเคลื่อนไหวของนักศึกษานั้นก็เกินเลยไปมาก ทุ่มเททรัพย์กำลังจนจ่านิวจะกลายเป็นพลเอกนิวไปแล้ว รัฐบาลต้องไม่คิดว่านักศึกษาเหล่านี้เป็นฝ่ายตรงข้าม และไม่พยายามผลักให้เป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทางการเมือง ความจริงพวกเขาคือคนหนุ่มสาวที่เชื่อมั่นในหลักการประชาธิปไตย ทุกประเทศมีรัฐประหารก็จะปรากฏกระบวนการแบบนี้ ที่แตกต่างคือวิธีการจัดการของผู้มีอำนาจ ถ้าทำอย่างที่เป็นอยู่ถือว่าสอบตกในแง่บริหารสถานการณ์ แทนที่จะมัวมาไล่จับเด็กอยู่แบบนี้ ทุ่มกำลังไปไล่จับคนทุจริตและเปิดเผยความจริงเรื่องอุทยานราชภัฏอย่างตรงไปตรงมา เรื่องก็จะยุติลงได้นะครับ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ใครจะเดินไป ถึงอุทยานราชภัฏแต่อยู่ที่รัฐบาลจะนำความจริงเรื่องอุทยานราชภัฏมาถึงประชาชนได้หรือไม่ นายณัฐวุฒิกล่าวนะครับ แล้วว่าสำหรับการเข้าพบพลเอกไพบูลย์นั้น ตามหนังสือเชิญนั้นตนจะเดินทางไปพร้อมกับนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.ในวันที่ 9 ธันวาคม เวลา 13.30 น.ที่กระทรวงยุติธรรม โดยตั้งใจจะเปิดอกคุยกันว่ามีประเด็นใดบ้างที่สังคมไม่ค่อยสบายใจ และชี้ให้เห็นหลักฐานสำคัญที่จะคลี่คลายคดีนี้ ทั้งนี้เท่าที่ติดตามบทบาทพลเอกไพบูลย์นั้น เห็นว่าเป็นลูกชายคนหนึ่ง เชื่อว่าการหารือกันน่าจะเป็นไปสู่ ทิศทางที่ทุกฝ่ายสบายใจได้นะ